ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ กลุ่มบริษัทกัฟ มหกรรมการเงิน Money Expo ครั้งที่ สิบหก สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ ณ Challenger สองถึงสาม Impact เมืองทองธานี
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะหยุดยาวๆสงกรานต์กันนะคะมาดูทิศทางของทองคำกันหลายคนบอกว่าในช่วงหยุดยาวแบบนี้มักจะมีเรื่องให้ตกใจ <laughs> เวลาเทรดนะคะมาคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณหมอกิชรัตน์ หิรัญยศิริประธานกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้รบกวนก่อนหยุดยาวนะคะ <laughs> ได้ข่าวว่าเดินทางวันนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะเทรนด์ของทองคำเห็นบอกว่าขึ้นมาในรอบสามสัปดาห์
ใช่ครับ ก็เรียกว่าในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยทองคำขึ้นมาแล้วประมาณ
อือหือ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทองของต่างประเทศนะครับแต่ถ้าทองไทยเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นประมาณแค่
ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบ
เพราะโดนอัตราแลกเปลี่ยน
เพราะว่าโดนอัตราแลกเปลี่ยนที่เงินบาทแข็งค่าขึ้น
อือหือค่ะ
อย่างไรก็ดีสิ่งที่สำคัญเนี่ยในช่วงวันหยุดยาวครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่นักลงทุนจะต้องระมัดระวังก็คือ
อืม
สถานะที่ยังมีอยู่แล้วก็ความเสี่ยง
ค่ะ
เพราะว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่เหมือนตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมฮะตลาดหลักทรัพย์บ้านเราหยุดสินค้าก็ซื้อขายไม่ได้
อือหือค่ะ อ่ะก็หยุดเหมือนกัน
หยุดเหมือนกัน แต่ทองคำเนี่ยตลาดหยุด
ค่ะ
บ้านเราหยุด แต่บ้านบ้าน
ค่ะ ต่างประเทศอ่า
ต่างประเทศไม่ได้หยุด
ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็ยังซื้อขายอยู่ จะเห็นได้ว่าเมื่อสามปีก่อนเนี่ยราคาทองคำช่วงสงกรานต์เนี่ย
อืม ค่ะ
ตกลงมาจนเราเรียกว่าสงกรานต์ทมิฬนะสำหรับนักลงทุนทองคำนะฮะ นักลงทุนทองคำก็คือว่าลงมาประมาณสองร้อยเหรียญในเวลาสามวัน
<laughs> ค่ะ ซึ่งหนักมากนะ
หนักมาก ในช่วงตอนนั้นก็เรียกว่า
อืม
นักลงทุนหลายคนก็เรียกว่าขาดทุนเยอะแยะ
ค่ะ สองร้อยเหรียญถ้าตีเป็นบาทไทยตอนนั้นน่าจะคิดเป็นพันนะคะสองพันกว่าบาทต่อบาททองคำ
สองพันกว่าบาท สามวันเนี่ยหายไป สองพัน กว่าบาท
ต่อบาททองคำอือหือ
สองพันกว่าบาทต่อบาท ซึ่งถือว่าสูงมากครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าในสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเรายังมองว่าทิศทางน่าจะเป็นทิศทางขาขึ้น
อือหือ ค่ะอืม
นะครับ เพราะว่าข่าวต่างๆที่ออกมาณขณะนี้เนี่ยภาพโดยองค์รวมของข่าวเนี่ยคือเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ อือหือ
ในช่วงปลายเดือนนี้
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ครับจะเป็นข่าวดีของทองคำ
อืม
และเมื่อคืนเฟดก็มีการประชุมพูดคุยแต่ไม่ได้คุยในเรื่องนโยบายดอกเบี้ย
ค่ะ
ประชุมในเรื่องของเศรษฐกิจโลกว่าเอ๊ะมันยังไม่ค่อยดีนะ ฉะนั้นการที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทุกคนเห็นด้วยว่าคงต้องชะลอ
ค่ะ อืม
หมายถึงประธานเฟดโดยกลุ่มใหญ่นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ครับส่งผลดีต่อราคาทองคำ
อืม
เมื่อวานนี้ราคาทองคำบวกขึ้นมาเกือบ ยี่สิบ เหรียญ
อืม
นะครับ ก็ขึ้นไปจากระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
ขึ้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ
ค่ะ
แล้วก็เช้านี้เปิดก็เรียกว่าปรับตัวลดลงมานิดหน่อย
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่เราเห็นในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
อือฮึ
นักลงทุนจากต่างประเทศที่เราเรียกว่าซื้อขายผ่านกองทุน
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์
อือฮึค่ะ
ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ เนี่ยซื้อเข้ามาโดยตลอด
อืม
ในขณะที่ สาม ปีก่อนเนี่ยขายมาโดยตลอดเหมือนกัน
เป็นสัญญาณได้เหมือนกันใช่ไหม
เป็นสัญญาณได้เพราะว่าถือว่าเป็น demand supply ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ เนี่ยในช่วง สาม เดือนมานี้เนี่ยเรียกว่าซื้อเข้า
อือฮึ
ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัน
อืมค่ะ
นะฮะ ซื้อเข้ามาโดยตลอดมีการขายบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองจาก
ค่ะ
หกร้อยสี่สิบห้า ตันเมื่อปลายปีที่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบห้า ตัน
ที่เขามีอยู่ในกองทุน
ใช่เขาซื้อเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้ครับเป็นสัญญาณที่ได้เห็นหลายๆอย่าง
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าสัญญาณทางด้าน dollar index
ค่ะ
หรือค่าเงินดอลลาร์ในตลาดโลกเองเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าปรับตัวลดลง
คือดอลลาร์อ่อนค่า
คือดอลลาร์อ่อน
ค่ะ
ทองก็จะขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้หรือ สามสี่ วันนี้ดอลลาร์ก็ค่อยอ่อนลงมา
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามาดูกราฟทางด้านเทคนิคนิดหนึ่งที่เตรียมให้ดู
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกราฟทางด้านเทคนิคที่ดู dollar index ก็คือหมายความว่าดูสภาพของค่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินสกุลต่างๆ ที่อยู่ในตะกร้าเงินเนี่ยนะครับของโลก
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่า dollar index เนี่ยปรับตัวลดลงมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง โดยประมาณนะครับ ปรับตัวลดลงมาโดยตลอดในช่วง สองสาม เดือนนี้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อดอลลาร์ร่วงทองขึ้น อันนี้เป็นสัญญาณทั่วไปเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ในเชิงเทคนิคก็จะเห็นได้ว่ากราฟโดยภาพรวมของ dollar index ยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาลง
ค่ะ
คือดอลลาร์แข็งค่าขึ้นครับ คราวนี้เรามาดูกราฟทางด้านดอลลาร์อ่อนค่าจะเห็นได้ว่าถ้าดอลลาร์อ่อนบาทแข็ง
คือดอลลาร์อ่อนค่า ค่ะ ค่ะ
บาทก็จะลง ถ้าเรามีกราฟบาทในใน
อืม
section ต่อไปก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นกราฟของราคาดอลลาร์กับยูโร
ค่ะ
สิ่งที่พามาให้ดูกับนักลงทุนก็คือว่ายูโรดอลลาร์กับทองคำเนี่ยลักษณะกราฟจำไว้ให้ดีนะครับ คล้ายๆกันเลยกับทองค
คือตัวค่าเงินยูโรจะเหมือนกับทองคำ
ำยูโรเนี่ยมันขึ้นทองคำก็จะขึ้นตาม
อืม
นะครับ ซึ่งจะดูกราฟตรงนี้จะคล้ายกัน อันนี้ดูกราฟของเงินบาทจะเห็นได้ว่าเงินบาทในช่วง สาม เดือนเนี่ยปรับแข็งค่าลงมาเยอะมาก แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้ก็เรียกว่าทดสอบบริเวณ
ค่ะ
สามสิบห้า บาทถ้วนๆต่อหนึ่ง
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ ฉะนั้นถ้าหลุด สามสิบห้า ลงมาก็อาจจะลงไปทดสอบแถว สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกว่าบาทแข็งค่านะครับ เราก็เลยทำให้ทองไทยเนี่ยเอ่อขึ้นแต่ขึ้นไม่ไม่เยอะนักเนื่องจากบาทที่แข็งค่า
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เรามาดูว่าในเชิงของตลาดโลกทั่วโลกตอนนี้สิ่งที่เขามองหรือวิเคราะห์กันคือปัจจัยทางด้านเทคนิคครับ
ค่ะ
เทคนิคเราก็มาดูว่าโดยภาพรวมของกราฟราคาทองคำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนี่ฮะเรามีเตรียมกราฟให้ดู
อือฮึ ค่ะ อ๋อกราฟทองคำ
ก็จะเห็นได้ว่ากราฟราคาทองคำของตลาดโลกตอนนี้เนี่ยเอ่อปีที่แล้วทุกคนบอกว่าจะร่วงอีกนะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ปรากฏว่าขึ้นมา ตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเนี่ยราคาปรับตัวสูงขึ้นโดยตลอดเห็นไหมครับ
คือเป็นเส้นตัดขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนกับขึ้นภูเขาไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทาง เอ็ม ที เอส Gold เราให้แนวรับแนวต้านไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นระยะสั้นนะฮะขอย้ำกับนักนักลงทุนนะครับเป็นระยะสั้นหมายความว่าดูแค่วันสองวันเอง
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้ในช่วงสงกรานต์คำแนะนำก็คือให้ถือสถานะฝั่งรอง
อือฮึค่ะ
นะครับใครที่ถือ short ไว้ก็ต้องบอกว่าหนาวๆร้อนๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสปิดปิดไปดีกว่า
เพราะมันดูเทรนด์แล้วอืม
หรือลดสถานะลงถ้าท่านยัง short อยู่นะฮะ
แสดงว่ากราฟระยะสั้นคุณหมอมองว่ามันขึ้น
ใช่ครับ
ต้านสำคัญที่คุณหมอมองไว้เท่าไหร่
ใช่ครับการดูกราฟก็คือง่ายๆเลยคือราคามันขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยมาตรฐานหลายๆเส้นนะครับ
ค่ะ
ดูกราฟถัดไปครับอันนี้เป็นกราฟรายหนึ่งชั่วโมงกราฟถัดไปก็ยาวขึ้นมาเป็นรายสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อเราเห็นกราฟจะเห็นการเคลื่อนไหวแล้วในกราฟตรงนี้เราก็ให้แนวรับแนวต้านของราคาทองไทย
สี่ชั่วโมงค่ะ ค่ะ
ทองไทยเนี่ยจะมีแนวรับขึ้นมาที่ระดับ สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ แนวต้านที่
อืม
สองหมื่นกับเก้าร้อย อันนี้อย่าลืมนะครับว่าเป็นแนวรับแนวต้านในลักษณะรายวันเท่านั้นเองเพราะว่าเอ่อเราให้ในกราฟสั้นๆ
ค่ะ อืม
กราฟสั้นๆจะเห็นได้ว่าเราเชื่อว่าราคาโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า น่าจะมีเมื่อคืนทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ไปแล้วนะครับแล้วก็มีแรงเทขายลงมานะครับกราฟสุดท้ายครับถัดไปจะเห็นว่าเป็นกราฟที่ยาวขึ้นมานะครับกำลังเกิดการไปทดสอบบริเวณจุดสูงสุดเดิม
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญที่เกิดขึ้นเมื่อสักสามสัปดาห์ก่อน
ค่ะ
นะครับซึ่งมีโอกาสที่จะขึ้นฉะนั้นภาพรวมๆก็ต้องบอกว่าในช่วงสงกรานต์หยุดยาวอ๋อเรามีให้แนวรับแนวต้านของ Gold Futures ด้วยนะครับซีรีส์ J นะครับซีรีส์
อืมค่ะ ค่ะ
J นะฮะแนวรับที่ แปดร้อยห้าสิบ ต้านที่ หนึ่งพัน กับห้าสิบ
อืม ก็คือ
นะครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ
สองหมื่น ฮะกับหนึ่งพันห้าสิบ
ค่ะกับสองหมื่นกับแปดร้อยห้าสิบ
นะครับฉะนั้นนักลงทุนในตลาด Gold Futures ซึ่งตลาดเมืองไทยปิด Gold Future ก็ปิด
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าท่านมีสถานะ Gold Future ในเมืองไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ท่านคงจะต้องมีบัญชีสำหรับ
อืม
ซื้อขายกับบรรดาบริษัทค้าทองคำนะครับซึ่งจะสามารถป้องกันความเสี่ยงได้อย่าไปเปิดสถานะโดยทำอะไรไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเช่นถ้าเกิดมันเกิดพลิกกิบ
พลิกด้านอ่า
กลับข้าง กับที่เราถือ
ค่ะ
เราจะได้เขาเรียกว่าป้องกันความเสี่ยงในทิศทางตรงข้าม
หมายถึงว่าเรามี Gold Future อยู่ขาหนึ่งอีกขาหนึ่งค่วรจะไปเปิดสัญญาทองคำ
ใช ใช่
กับบริษัททองคำซึ่งในช่วงเขาก็ยังเปิดอยู่แล้ว
ใช่ เขาเปิดฮะ
สงกรานต์สงกรานต์จะยังเปิดอยู่
เราก็จะเปิดเราไม่หยุดสงกรานต์ฮะ
เราไม่หยุดนะ <laughs>
ไม่หยุดเราหยุดตามตลาดต่างประเทศ
เหมือนมีข้อมือสองทางสองด้าน
เพราะว่าพอ Gold Future บ้านเราปิดเนี่ยนักลงทุนบอกเอ้ยทำอะไรไม่ได้ไม่รู้เที่ยวสบายไม่ใช่นะฮะเพราะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์เดียวของ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ของคนทั้งโลก
ทั่วโลกอืม
ฉะนั้นท่านก็จะต้องมีบัญชีอีกอันหนึ่ง
อืมค่ะ
ที่ในบริษัทค้าทองคำรายใหญ่เนี่ยจะมีกัน
ค่ะ
เขาก็จะเปิดบริการท่านได้ตลอดฉะนั้นท่านก็สามารถซื้อขายผ่านออนไลน์
อืม ค่ะ
นะครับท่านไปเที่ยวได้มีอินเทอร์เน็ตก็สั่งซื้อขายได้เลย
คือปรับกลยุทธ์กันได้ตลอดเวลา ไม่งั้นคราวนี้ก็มั่นกลับด้านขึ้นมา
ใช ท่านต้องมีป้องกันความเสี่ยงได้ทุกวัน
ค่ะ
ถ้าไปเที่ยวยังมีความสุข
ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามองระยะสั้นคุณหมอมองว่าโอกาสทองคำขึ้น
น่าจะขึ้น
กลุ่มคนที่มี short อยู่ค่อนข้างร้อนหนาวระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังใช่ ถ้าปิดได้ปิดดีกว่า
ค่ะ แอบถามนิดนึงสำหรับคนที่เล่นทองคำในระยะกลางถึงยาวคุณหมอแนะนำยังไง
กลางถึงยาวยังมองว่าโอกาสขึ้นยังมีสูงนะครับ
อือหือ
ยังมีสูงโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ
ค่ะ
หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย น่าจะมี
ค่ะ ดังนั้นโอกาสในการเก็บ
น่าจะเก็บในทิศทางขาขึ้น
อือหือ
นะครับหมายความว่าตอนนี้ทยอยซื้อเก็บ
ยังพอทยอยได้อยู่นะคะ
ครับเพราะว่าโอกาสที่ราคาทองตกในช่วงสั้นๆเนี่ยคิดว่าน้อยเพราะว่าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทองนี่กลัวอย่างเดียวก็คือกลัวเรื่องดอกเบี้ย
<laughs> นะคะ อ่ะ ก็เป็นทิศทางที่มีมาฝากกันในก่อนช่วงหยุดยาวๆกันไปวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับใช่ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยด้วยนะคะเอาล่ะค่ะ
ครับ
นี่คือเรื่องราวที่เรามีมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะ สิบสอง เมษายนค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว คุณผู้ชมมีช่วงสงกรานต์ที่มีความสุขลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ